เช้านี้ ก็เตรียมตัวจะยก ประกอบแล้วนะที่สระแก้วนะ อ่าซีรีส์เจ็ดร้อยนะรถเดิมเป็นสี่ห้าสี่นี่ กำลังยกนะ อ่า วันนี้เช้าวันที่ วันที่สี่นะวันที่สี่ เช้าวันที่สี่นะ ก็อะไรประกอบแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลย อ้าวดูกันเลย กำลังยกนะเดี๋ยวเปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องหลังอยู่นะ เปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องหลังอยู่ ลูกยางแท่นเครื่องหลังอ่า มันขาดก็ดูให้นะดูให้ทุกจุดแล้วกัน นี่กำลังยกนะครับ ที่จังหวัดสระแก้วนะ อำเภอเมือง นี่เลยเดี๋ยววงสายไฟใส่เรียบร้อยถังลมถังน้ำมันใส่เรียบร้อยนะ ก็วันนี้เท่ากับว่าไล่ประกอบนะครับไล่ประกอบแล้ว ประมาณนี้ รถเป็นนิสสันสี่ห้าสี่คัสซีถ่างอยู่แล้วนะคัสซีมันถ่างอยู่แล้วมันจะเป็นมาแบบนี้เลย นะครับ พอเดี๋ยวมาดูกันไม่วันนี้แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานนะพรุ่งนี้ต้องหยุดงานหนึ่งวันเพราะว่า ทีมงานติดธุระนะครับผมก็เลยหยุดเลย เดี๋ยวก็หาเที่ยวแถวสระแก้วนี่แหละพรุ่งนี้ใครมีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะที่สระแก้วนี่นะอำเภอเมืองนะ แต่ผมว่าจะลองไปเที่ยวเขาชะกันดูนะเขาชะกันนะครับวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้นะ วันนี้น่าจะยังไม่เสร็จอาจจะเป็นวันจันทร์เก็บงานอีกนิดหน่อยก็วิ่งได้แล้วแล้วก็ จะมีงานต่อ มีงานต่อแถวๆนี้อีกหนึ่งคันนะ มีงานต่อแถวๆนี้อีกหนึ่งคันก็เลยไหนๆมาแล้วก็เลยเดี๋ยวทำแวะทำเลยนะครับ ก็ลูกค้านครสวรรค์รอนิดนึง รอนิดนึงนะ เดี๋ยวผมแวะทำอีกคันหนึ่งไม่นานนะฮะไม่นาน นี่เลยก็ยกแล้ว เดี๋ยวรอชมนะครับ เอาดูกันต่อลงเรียบร้อยเครื่องยนต์ <coughs> นี่นะ ลงเป๊ะๆได้ตามสเปคทั้งหมด ช่างบอยจัดให้นะบอกแล้วหนึ่งเดียวในตองอูแน่นอน นะครับ นี่เลยเจ้าก็สี่สามสี่สี่ หรือเอ่อสี่ห้าสี่นิสสันนั่นเองนะ สามสี่สี่มันฮีโน่พูดผิดพูดผิด สี่ห้าสี่นะ ก็เครื่องลงเรียบร้อย เป็น ยู ดี นะเดี๋ยวจะ เปลี่ยนชุดใหญ่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยเลยแล้วก็เหมือนเปียบ นี่นะที่เอ่อจังหวัดสระแก้วอำเภอเมือง เดี๋ยวจะยกเกียร์ขึ้นแล้วหัวก็รออยู่นี่นะ นี่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ นี่นะ ก็เดี๋ยวรอชมคลิปตอนเย็นอีกทีนึงนะว่าวันนี้เป็นคันออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะ จะสวยหรือเปล่าแต่คันนี้โอ้โหอุปกรณ์เละมากเลยนะผมก็ตกแต่งให้ ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ อาอาจจะได้เก็บงานวันจันทร์อีกไม่เกิน ครึ่งวันนะเพราะว่าพรุ่งนี้ หยุดนะหยุด นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันนะคลิปนี้ก็ลากันก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม